วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันวิสาขะ เป็นวันครบรอบวันเกิด วันคล้ายวันเกิดของครูบาอาจารย์หลวงพ่อทูล เป็นวันครบรอบวันบวชของหลวงพี่ แล้วก็เป็นวันเกิดของญาติโยมหลายๆคน วันอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ถ้าเป็นวันเกิดก็อาจจะไปเฮฮาปาร์ตี้ แต่ว่าถ้าวันสำคัญทางพุทธศาสนาเราก็จะมานั่งทำบุญทำทานกัน เพื่อเป็นการระลึกจำถึงวันสำคัญ ในวันสำคัญนี้ไม่ใช่แค่ทำบุญอย่างเดียว แล้วควรจะระลึกถึงคำสอน ก็มีคำสอนของแม่หลวงพี่ที่สอนมา ที่ตอนแรกเราเป็นเด็กเราก็ไม่เข้าใจ ว่าลูกไปไหนนะ อย่าลืมชำระหนี้สงฆ์นะ อย่าลืมเก็บของก่อนกลับนะ อย่าลืมขอบคุณคนที่เขาทำดีกับเรานะ ตอนเราเป็นเด็กเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมถึงต้องไปขอบคุณเขา ก็มันก็จบไปแล้วนี่ ทำไมเราถึงต้องเก็บของเก็บความทำความสะอาดห้องนอนห้องน้ำห้องนอนอย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจคิดว่าแม่เรื่องมาก แค่แบบเก็บของเราออกหมดก็จบแล้วนี่ หรือว่าทำไมเราถึงต้องชำระหนี้สงฆ์ก็เขาก็มีไว้ให้เราใช้ เขาก็ไม่ได้ว่าไม่มีใครตามดูด้วยซ้ำ ทำไมถึงต้องทำ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่เข้าใจมาตลอด จนกระทั่งเราได้มาเป็นสงฆ์เอง หรือเราได้มาเป็นผู้ใหญ่เอง เป็นคนเจ้าของบ้านเอง เราเองเคยไหม มีคนมาอยู่กับเรา แล้วเมื่อเขากลับจากบ้านเรา แล้วเราเห็นว่าจานชามในห้องในห้องครัวก็ไม่ได้ล้าง ห้องนอนเขาที่เขานอนก็เลอะเละเทะหมดเลย มีมีผงมีอาหารตามพื้น มีขวดน้ำขวดนู่นขวดนี่วางไว้ริมเตียง ผ้าปูที่นอนก็สกปรก ปลอกหมอนก็สกปรก เขาก็ไม่เก็บให้ไม่พับให้อะไรเลย ห้องน้ำก็สกปรกที่เขาใช้ เมื่อเขากลับไปแล้ว แล้วเราต้องมานั่งเก็บตามเขาอะแทนที่เราจะไปทำงานไปนอนเล่นไปพักผ่อน เราต้องมานั่งเก็บสิ่งที่เขาทำอะเรารู้สึกยังไง เราจะรู้สึกดีกับเขาไหมหรือแย่กับเขา แม้กระทั่งเขาทำดีกับเรามาทั้งเดือนเลยนะ ทั้งสองเดือนทั้งสองอาทิตย์ทั้งสามวันสองวันสี่วันเท่าไหร่ก็ตาม แต่ไอ้ช่วงสุดท้ายหลังจากเขาไปแล้วอะคุณจะชมเขาไหมหรือคุณจะด่าเขาลับหลัง มันเลยเห็นตรงนี้ไงว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าเราไปพักที่ไหนให้เก็บของให้เรียบร้อยให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเราจะได้ไม่ต้องทิ้งเศษ ถ้าทิ้งเศษอะทั้งหมดที่ดีๆที่คุณทำมาเสียแต้มหมดเลยอะนี่เขาเรียกว่ามาตายตอนจบ อย่ามาตายตอนจบมันไม่คุ้มอุตส่าห์ทำดีมาตลอดก็ต้องทำดีจนที่สุดเราถึงจะได้ไม่ต้องเสียเศษตรงนี้ เมื่อเสียเศษตรงนี้อะไรจะเกิดขึ้นคราวหน้าที่อยากมาเยี่ยมอยากมาหาเราก็ไม่เข้าใจว่าไปเยี่ยมได้ไหมไปหาได้ไหมขอพักที่บ้านนะเขาบอกว่าเออไม่สะดวกช่วงนี้ไม่ว่างห้องเต็ม เราฟังวันนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะ แต่มันก็เป็นอย่างนี้แหละก็เพราะเราเป็นแขกที่ไม่ดีไง แต่ถ้าเราเป็นแขกที่ดีนะไม่ต้องอ้าปากเลยว่าอยากไปพักเขาชวนมาเองเลยว่าแบบเอออยากมานอนไหมอยากมาอยู่ไหมเขาชอบคนอย่างเรา คนที่รับผิดชอบตัวเองให้เรียบร้อย ส่วนตรงนี้แหละที่จะเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่กับคนในโลกนี้ได้ดีขึ้นคือการทำอะไรทำให้เต็มที่ดีในเริ่มต้นดีในเบื้องกลางและดีดีตอนที่สุด มันจะได้ไม่มีเศษที่เราต้องเก็บทีหลัง